จานนี้เป็นของคุณแลมโบ้นะคะ มีน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ต้มเองจ้าบลูเบอร์รี่ลิงงอน แล้วก็สตรอเบอรี่ป่า สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้จะทำ2เมนูด้วยหมี่เหลืองนะคะทำกินง่ายๆในต่างแดนนะคะ มาดูวัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างจ้ะ เราจะใช้หมี่เหลืองแบบนี้นะคะกำลังต้มน้ำอยู่ค่ะ แล้วก็มีควิงกาหรือว่าสะโพกหมูต้มนะคะ แยกมันออกไปแล้ว แยกหนังแล้วค่ะ ตามด้วยสเปรดโคนกะหล่ำหัวแหลม เอ็กไข่ köttbullar ลูกชิ้นไทยนะคะ ไทย köttbullar ร่อมเลิกกระเทียมป่าจ้ะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ต้มค่ะ ในรูปภาพน่ากินมากเลยค่ะ อุ๊ย มีลูกชิ้นด้วย ลวกก่อน ได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ กรองให้สะเด็ดน้ำจ้ะ จากนี้เรามาจัดเมนูกันจ้า น้ำมันจ้า กระเทียมวิเลิก รสดี อาครีดา ซีอิ๊วขาว ซอกเกอร์ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยจ้ะ แป๊ดโคน เซลลี่ค่ะ ร่อมเลิกกระเทียมป่าจ้ะ เมื่อกี้แอบชิมแล้วนะคะ ของคุณแลมโบ้ เติมซีอิ๊วขาวให้แกไปแต่เมื่อกี้ไม่ได้เปิดคลิป เปิดได้ยังเนี่ย <laughs> จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็ของคุณแลมโบ้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแกจะทานที่หน้าทีวีครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแกจะเอาไปทานที่ทำงานค่ะ จากนี้ก็มาดูเมนูของผักกาดหอมนะคะ แล้วเรามาทานไปพร้อมๆกันจ้ะ น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ หอมมาก ลูกตะก๊อด ลูกชิ้นเชิดบุญลา หมูล้วนค่ะ ใส่ซอสหวานนะคะ ตังฉ่าย กุ้งแห้ง ถั่วลิสง พริกป่น น้ำตาลทราย ชูรสนิดนึง กระเทียมป่า กระหล่ำหัวแหลม บีบมะนาวค่ะ ต้นหอมผักชีบนบ้านนะคะ ต้นเล็กเขาทานได้แล้วนะพี่น้อง เด็ดใบแล้วจ้ะ น้ำปลาจ้า สุดยอดแล้วทีนี้ ขอบคุณตะเกียบสวยๆจากน้องนินะคะ ลูกสาวหม่าม้าป๊าป๊าจ้า ให้มานะคะ ให้คุณแลมโบ้คู่หนึ่งให้ผักกาดหอมคู่หนึ่งจ้า เป็นอะไรที่หอมมากจ้ะ ผักชีเนี่ย ผักชีไทยนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ น่าทานไหม มีน้ำบลูเบอร์รี่นะคะ ต้มเองจ้าบลูเบอร์รี่ลิงงอน แล้วก็สตรอเบอรี่ป่า มาจ้าพี่น้องจ๋า มาทาน หมี่เหลืองด้วยกัน สโกน อ้ายชื่นใจอมเปรี้ยวนำจ้ะ น้ำผลไม้ต้มเองนะคะ สุดยอดเลย โอ้ย แซ่บครับ หอมผักชีจ้ะ บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งลูกชิ้นหมู บะหมี่แห้งลูกชิ้นหมูใบกระเทียมป่า ทำไมเผ็ด <laughs> ลืมบอกไปว่าคุณเลมโบ้ไปทำงานแล้วนะคะ เพราะว่าแกจะไปหาซื้อของขวัญ ไป งานวันแต่งงานเพื่อน จะไปซื้อของขวัญก่อนที่จะเข้างานจ้ะ งานแต่งงานเพื่อน แต่งงานวันเกิดของเขาเอง คุณเลมโบ้เลยบอกว่า ต้องซื้อของขวัญสองอย่างจ้ะ ของขวัญวันเกิดแล้วก็ของขวัญงานแต่งด้วยจ้ะ อร่อยมาก อยู่บ้านกับสกูตเตอร์แล้วก็ขี้เหร่จ้ะ อร่อยจริงๆพี่น้องจ๋า มะนาวจ้ะ ใส่ให้มันแก้เลี่ยนนะพี่น้อง ตอนนี้ไม่กล้ายิ้มใส่กล้องจ้ะ เดี๋ยวกลับพริกติดฟัน <laughs> กุ้งแห้งผักกาดหอมเอาไปแช่ล้างน้ำก่อนนะคะ นานแล้วค่ะไม่คุ้นกับกุ้งแห้ง อันนี้น้องเบียร์กับน้องแพท เขาฝากมาให้จ้ะ เขาใส่ถุงย่ามมาให้ อร่อยจริงๆ ยิ่งเครื่องเคียงรวมๆกันแล้ว หอมถั่วลิสง หอมผักชีไทย พริกด้วย <laughs> ทำจริง กินจริง อิ่มจริง <laughs> โอ้ my god แซ่บคัก <laughs> ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปติดตามมาชิมบะหมี่แห้ง สูตรดัดแปลงไปพร้อมๆกันนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า